ตอนนี้เราต้องไปดูนะคะว่าสถานการณ์บรรยากาศที่การเดินทางไปต่างจังหวัดเป็นอย่างไรบ้างค่ะเดี๋ยวเราไปดูสถิติก่อนเพราะว่ามีสถิติที่น่าสนใจเนื่องจากว่า
ค่ะ
เจ็ด วันอันตรายตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมมีตัวเลขออกมาแล้วนะคะรวมทั้งเรื่องของอุบัติเหตุเป็นอย่างไรผู้เสียชีวิตมีมากน้อยขนาดไหนล่าสุดค่ะจากตัวเลขที่ออกมานะคะตัวเลขผู้เสียชีวิตค่ะปรากฏว่าไปอยู่ที่ สี่สิบสอง รายแล้วนะคะซึ่งถือว่ามีตัวเลขแล้วก็สถิติค่ะสูงกว่าปีที่แล้วเมื่อเปรียบเทียบกันค่ะศูนย์อำนวยการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายงานสถิติอุบัติเหตุทางถนนนะคะประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถือว่าเป็นวันแรกของการรณรงค์ เจ็ด วันอันตรายค่ะพบว่าเกิดอุบัติเหตุ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ครั้งบาดเจ็บ ห้าร้อยหกสิบห้า คนและเสียชีวิตนะคะ สี่สิบสอง รายถือว่าสูงกว่าสถิติในช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาสาเหตุสำคัญค่ะก็มาจากเป็นเรื่องเมาสุราและก็ขับรถเร็วนะคะเกินกว่าที่กำหนดรถจักรยานยนต์ค่ะเกิดอุบัติเหตุสูงสุดโดยมีที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเกิดอุบัติเหตุสูงสุด ยี่สิบเอ็ด ครั้งจังหวัดปทุมธานีค่ะพบว่ามีผู้เสียชีวิตสูงสุดอยู่ที่ สี่ รายค่ะ
ค่ะเมาสุรานี่ยังเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะคะเมาร็อกขับรถเร็วเกินกว่ากำหนดเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่เดินทางช่วงนี้ก็ระมัดระวังด้วยส่วนเส้นทางที่ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาภาคกลางภาคตะวันออกนะคะผ่านที่จังหวัดปราจีนบุรีมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นอีสานบนถนนสายสามศูนย์สี่โอ้โหยังแน่นต่อเนื่องเลยคุณลมลำพาเพราะว่าทีมข่าวของเรานะคะไปเกาะติดบรรยากาศตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วค่ะคือบางช่วงก็มีติดขัดสลับหยุดนิ่งบางช่วงก็ยังคล่องตัวนะคะแต่ว่ามีอยู่จุดหนึ่งถ้าคุณผู้ชมผ่านไปต้องระวังนิดนึงค่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่เขากำลังมีการก่อสร้างขยายผิวการจราจรก็คือจุดช่วงปากทางเข้าเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับอุทยานแห่งชาติทับลานตั้งแต่กมหนึ่งเก้าสองถึงหนึ่งเก้าห้าตำบลบุปรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะคือขยายผิวถนนนี่แหละค่ะมีช่องการจราจรประมาณสามกิโลเมตรจากเส้นนี้หรือที่เขาเรียกว่าโค้งป้าจำปีที่ถนนเขากำลังก่อสร้างอยู่ตรงนี้จะไปเชื่อมกับผืนป่ามรดกโลกถนนที่ปกติจะมีอยู่สี่เลนตอนนี้คือวิ่งได้แค่สองเลนเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รถที่วิ่งสวนทางกันก็ทำให้การจราจรค่อนข้างติดขัดแล้วก็มีปริมาณสะสมขบวนแถวยาวต่อเนื่องคือต้องค่อยๆแบ่งกันวิ่งในช่วงนี้
ใช่ค่ะติดขัดแน่นอนนะคะต้องระมัดระวังแล้วก็ค่อยๆไปค่ะส่วนอีกเส้นหนึ่งนะคะคือเส้นทางเหนือค่ะที่จะไปภาคเหนือคือเส้นเอเชียพหลโยธินค่ะปริมาณรถหนาแน่นโดยเฉพาะช่องทางขาขึ้นนะคะบริเวณสี่แยกค่ายจิรประวัติเชิงสะพานเดชาติวงศ์ค่ะแล้วก็สามแยกเวียงดอยอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์รถเคลื่อนตัวได้ช้านะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็ต้องเร่งระบายรถขึ้นเหนืออย่างรีบเร่งนะคะนอกจากนี้ก็เปิดเส้นทางการจราจรช่องทางพิเศษก็ให้ประชาชนสามารถใช้เส้นทางนี้ได้โดยไปใช้ที่ในสะพานเดชาติวงศ์แห่งเก่าเป็นอีกสองช่องทางจราจรค่ะในช่วงของช่องทางขาขึ้นก็เป็นเพื่อการระบายรถขึ้นเหนือ ผ่านตัวเมืองปากน้ำโพให้ได้มากที่สุดแก้ปัญหานะคะรถสะสมค่ะแต่ก็คาดนะคะว่าช่วงค่ำของวันนี้ปริมาณรถจะเพิ่มขึ้นอีกอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะดูแล้วทำความเร็วไม่น่าจะเกิน สี่สิบ กิโลเมตรนะคะเพราะว่าก็ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆละค่ะรถก็ติดกันเป็นจุดๆนะคะอันนี้ก็คือแถวสะพานเดชาติวงศ์แล้วก็สามแยกเวียงดอยอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ไปดูกันที่ถนนมิตรภาพกันบ้างนะคะโหไม่ต้องพูดถึงเลยมิตรภาพนี่มุ่งหน้าไปที่นครราชสีมาแถวโคราชค่ะติดหนักตั้งแต่สองวันที่ผ่านมาแล้วนะคะล่าสุดค่ะมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงอาสาสมัครกู้ภัยร่วมสนธิกำลังกันคอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ทางหลังจากต้องเปิดช่องทางพิเศษเพื่อระบายรถนะคะช่วงหลักกิโลเมตรที่
อ๋อใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบเจ็ด ถนนมิตรภาพบ่อทองมจบกซึ่งเป็นเส้นทางลาดชันค่ะช่วงเลี่ยมอ่างเก็บน้ำลำตะคองอำเภอสีคิ้วรถแล่นสวนกันเป็นระยะทางประมาณเก้ากิโลเมตรนะคะตรงนี้ก็ค่อยๆระบายการจราจรออกไปก่อนค่ะส่วนถนนสาย ยี่สิบสี่ นะคะอันนี้ไปทางอีสานเหมือนกันค่ะยังหนาแน่นสายโชคชัยเดชอุดมช่วงหนองกี่นางรองแล้วก็อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเป็นถนนสายหลักที่ไปที่จังหวัดภาคอีสานตอนล่างโอ้โหคุณผู้ชมดูสิคะคือติดยาวเลยนะคะบางจุดก็ขยับไม่ได้เลยต้องใช้ความอดทนกันสักหน่อยแหละอย่างน้อยต้องเผื่อเวลาไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะก็เส้นทางนี้นะคะรถเคลื่อนตัวได้บางจุดค่ะยกเว้นช่วงที่เป็นถนนสองช่องการจราจรหรือว่าช่วงไหนที่เขามีการซ่อมผิวถนนนะคะรถจะติดหนักมากเพื่อให้สามารถเคลื่อนตัวได้นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะคอยมาอำนวยความสะดวกให้แล้วก็ปิดจุดกลับรถจุดไหนที่เป็นจุดเสี่ยงเอาไว้ชั่วคราวก่อนอย่างเช่นในเขตตัวอำเภอหลายจุดเลยค่ะเพื่อให้รถเคลื่อนตัวไปได้สะดวกมากขึ้นแล้วก็ยังป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ด้วย
ค่ะนี่ก็คือภาพบรรยากาศตลอดทั้งวันแต่ว่าช่วงเย็นนี้คนจะออกต่างจังหวัดอีกเยอะเลยนะคะดังนั้นเตรียมพร้อมรับมือเลยค่ะรถจะติดมากขึ้นขับรถก็ไม่ต้องรวดเร็วนะคะเพราะว่ายังจะต้องเผื่อเวลารถติดแน่นอนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า